สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับรายการ นั่นแหละรายการอะไรไม่รู้ไม่ต้องมีชื่อรายการก็ได้แต่ว่าเนื่องด้วยช่วงนี้นะครับคุณครูทุกคน กำลังง่วนกับการ สอนแบบ บางคนอาจจะสอนออนไลน์แบบสดได้นะครับ แต่โอ๊ตเนี่ยสอนออนไลน์แบบสดไม่ได้เพราะเด็กบางคนก็ ไม่ได้เรียนสดไม่ได้นะครับนะ เราก็มีวิธีหนึ่งคือทำคลิปวิดีโอถูกไหมแล้วก็ส่งให้เขาได้เรียนนะครับ หลังจากที่โอ๊ตได้ทำคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็มี แล้วก็ตัดลงมาในเฟซมั่งอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยนะครับนะในสตอรี่อะไรแบบนี้คนก็ทักเข้ามาถาม ว่า ใช้โปรแกรมอะไรอัดแบบไหนทำอย่างไรคือจะบอกว่าวิธีการอัดของโอ๊ตเนี่ยมัน ง่ายมากแล้วก็ง่ายมากนะครับแต่ว่ามันใช้อุปกรณ์ เยอะนิดนึงนะครับเยอะนิดนึงนะ แต่คือเราก็ไม่ได้เก่งเราไม่ได้เก่งมากอ่ะคือเราทำโปรแกรมแบบที่เขาใช้กันอ่ะส่วนมากเขาใช้ OBS กันใช่ไหมโอก็ใช้ไม่เป็นนะก็คือเราก็ใช้ มือถือเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยอัด แล้วก็ ใช้อุปกรณ์ต่างๆนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง นะ
อันนี้ก็จะเป็นไมค์ที่โอ๊ตใช้นะครับ
คร่าวๆ
เป็น รุ่นอะไรเนี่ย โบย่าอะไรเนี่ยนะครับ รุ่นชื่อรุ่นอะไรโอ๊ตจำไม่ได้ นะครับ แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวลองเสียบให้ดูสดๆเลยนะว่ามัน เสียงมันต่างกับแบบไม่มีไมค์ไหมนะครับ ปึ๊บ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแตกต่างไหมแตกต่างนะครับ มันจะชัดเจนขึ้นเสียงมันจะคมขึ้นนิดนึงนะ สำหรับ แต่ว่าโอ๊ตเคยเอามันไปอัดร้องแล้วนะแบบ ไปอัดร้องอัดรับกีตาร์มันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะแต่พอใช้สอนนะพอได้นะครับนะอันนี้ไมค์โบย่านะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ทำให้ ใบหน้าของเรานะครับ ผ่องสว่างกระจ่างใสนะครับแล้วก็มันเป็นตัวจับโทรศัพท์ด้วยเวลาโอ๊ตอัด คลิปแล้วก็มีหน้าตัวเองถูกไหมมันก็จะเป็นดวงไฟนะครับไฟกลมเนี่ยที่เห็นกันตามแบบไลฟ์สดอะไรเงี้ย เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้หน้าเราแบบเนี่ย แล้วก็นะอันนี้ซื้อมาไม่แพงนะ มันก็ เท่าไหร่200กว่าบาท สมมตินี่อยู่รับฉากปุ๊บ ปึ๊บเปลี่ยนสีได้ด้วย เปลี่ยนสีได้ด้วย นี่เห็นไหมเปลี่ยนสีได้ เป็นสีได้นะครับ แล้วก็อะไรอะลดแสงเพิ่มแสงได้นะครับ มันก็ไม่แพงอะ200กว่าบาทจับโทรศัพท์ได้ นะครับ แต่วันนี้อันนี้โอ๊ตว่าขามันยาวไปนิดนึงเพราะโอ๊ตอัดบนเตียงอะ มันก็ใช้แล้วก็นั่งรองตูดเอามาให้ มันสูงเท่ากับเสา นะครับ อันนี้นะ อันนี้สนามเสือป่านะครับ200กว่าบาทประมาณนี้ ส่วนนี้นะครับอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่ต้องมีนะ ก็คือ เมาส์ปากกานะครับ เมาส์แพดนะครับ มันจะมาแบบนี้นี่มันจะมาแบบนี้ นี่ ไม่ได้ค่าโฆษณานะเนี่ย นะครับ อันนี้เพื่อนให้มานะครับนะเพื่อนอนุชาให้มานะครับ นะเพราะว่าเพื่อนซื้อ iPad แล้วแต่ว่าโอ๊ต ไม่มีปัญญาซื้อ iPad นะครับแล้วก็จะ ใช้ตัวนี้ไปนะครับนะมันก็จะเนี่ยแรกๆมันจะไม่ค่อยชินหน่อย เนี่ยเดี๋ยวโอ๊ตใช้ให้ดูแบบสดๆเลยนะ สมมุติว่าโอ๊ตสอน เราก็เปิด point เราขึ้นมาใช่ไหม แล้วเราก็ แล้วเราก็ คือมันจะจำลอง point ของเราอะ หน้าจอของเราอะกับไอ้เจ้าจอเนี่ย เอากล่องออกก่อน ไม่ได้ค่าโฆษณา เนี่ยมันก็จะจำลองจอเรากับจอเนี่ย เข้าด้วยกันซึ่งตอนแรกอะมันใช้งงมากเลย ตอนแรกมันคือมันแบบ ครั้งแรกมันแรกๆมันจะแบบไม่ค่อยชินเลยเพราะมันแบบ เนี่ยดูดิคือ ประสาทสัมผัสมันจะต้องสัมพันธ์กันเงี้ย เห็นไหม เนี่ยแล้วดูลายมือ เขียนปกติบนกระดานก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วมาเจอเมาส์ปากกานี่ยิ่งหนักเลยนะครับ นะนี่คือเมาส์ปากกายี่ห้อ อะไรอะ V อีกมั้งรุ่น S640 นะครับ ไปหาตามกันเอานะ
มาทีนี้มาดูวิธีคร่าวๆนะครับที่โอ๊ต ใช้ในการอัดนะครับ เปิดกล้องรับหน้าด้วยเพื่อความโปร นะ
นะครับทีนี้ก็จะเป็น ทีนี้จะเป็นเสียงจากมือถือเสียงจากไมค์ ภาพจากมือถือนะครับต้องบอกก่อนว่าวิธีง่ายๆนะครับที่โอ๊ตใช้เนี่ยต้องมี2ส่วนคือ1คือกล้องนะครับภาพคลิปจากกล้องของเราที่อัดจับหน้าเราถูกไหม โอ๊ตก็ทำเป็น blue screen ไว้เห็นไหม นะครับ เราก็จะเอาเนี่ยไฟล์มันก็จะประมาณเนี้ยเอาลงมา อันนี้คือวิดีโอที่อัด จับหน้าตัวเองไว้นะครับ ก็มือถือ
สัปดาห์ที่2นะครับของนักเรียนชั้นป .5 นะครับ
ประมาณนี้
สัปดาห์ที่2นะครับของ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้มันเป็นหนึ่งเป็น layer หนึ่งจะดูเดี๋ยวให้ดู พูดว่าตัดต่อนะ แต่ความจริงมันแบบ ไม่มีอะไรเลยอะ ชั้นแรกนะ ชั้นแรกเป็นอย่างนี้นะ หน้าโอ๊ตนะ ต่อไป โอ๊ตก็จะทำการอัด point ไว้ก่อนนะครับ อัด point ที่เราใช้สอนไว้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้มันคนละเรื่องกันนะ แต่ก็ใส่ไป ให้รู้วิธี เป็นวิทยาทานนะครับ อ้าวปึ๊บ อันนี้อยู่ layer 2นะครับนะ เสร็จปุ๊บโอก็ต้องมาลิงก์เสียงให้มันตรงกัน เวลาเราอัดภาพกับเสียงเนี่ย แต่นี้มันไม่ตรงกันนะ มันคนละคลิปกันนะ โอก็ต้องมาอัดลิงก์เสียงกับภาพเนี่ย wave เสียงตรงนี้ให้มันตรงกัน เสร็จปุ๊บก็ลบฉากหลัง นะครับ ลบฉากหลังเนี่ย เขาให้ใช้ Chroma Keyer อะไรเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ลบไปที่ blue screen เพราะเราใช้ blue screen ใช่ไหม เราใช้ blue screen นะ ข้างหลังที่ทุกคนเห็นนี่มันคือ blue screen นะ แต่ว่าตอนนี้โอ๊ตลบไปแล้วนะครับ พอเราลบ blue screen ออกเนี่ย มันก็จะมีแต่ตัวโอ๊ต แล้วเราก็ปรับตัวเราปรับสีเราให้เด่นขึ้นมาหน่อย นะครับ เนี่ยรูดไปเนี่ย เราก็ดู YouTube ไปอ่ะ เราดู YouTube อ่ะ แล้วเราก็ได้วิธีนี้มา ซึ่งมันข้อดีของมันคือภาพของมือถืออ่ะ มันชัดกว่ากล้องอยู่แล้ว มันชัดกว่ากล้องคอมอยู่แล้ว นะครับเราก็เลยใช้วิธีนี้ คือคอมเราไม่ คอมเราไม่ค่อยดีไง เราก็เลยใช้มือถือรับเอาแล้วเราก็มายอมมาตัดเอาหน่อย อันเนี้ยมันก็ได้ประมาณนี้นะครับนะ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้การ track motion เอานะครับนะ track motion เอาเนี่ยดูตามมือไปเลยเนี่ย เราก็เลื่อนหน้าเรามาอยู่ริมขวา นี่คือที่มาว่าทำไมบางคนใช้ OBS แล้วกล้องไม่ชัด แต่ว่าโอ๊ตอะใช้ไฟล์ตัวเนี้ยไอตัวหน้าเล็กเนี่ยหน้าสอนเนี่ย มันมาจากมือถือไง มันเลยชัดกว่า กล้องคอม นิดนึงนิดนึง นะครับ อันเนี้ยแล้วพอเล่นรวมกัน
นักเรียนชั้นนักเรียนชั้น
เนี่ย
ของสัปดาห์
ป .5 นะครับ
ก็จะเป็น
อั
ก็
นนี้มันคนละคลิปกันนะ แต่อันนี้เอามาทำให้ดูเฉยๆนะ แล้วสมมติเราวันหนึ่งเราเกิดแบบอารมณ์ศิลปินเราอยากได้แบบ เพลงแล้วก็ใส่เพลงเข้าไป ใส่เข้าไปอีก track หนึ่ง อ่ะปึ๊บใส่เพลงรองล่างเข้าไปหน่อยปึ๊บเล่นรวมกันก็
6นะครับเราก็อยู่ในสัปดาห์ที่ 3
ใน คาบนี้ก็
ปนกันมั่วเลย
เป็น
ชั้นป .5
ยังอยู่ในเรื่อง
เนี่ย
ของเรา
ของชนิดของคำ
แล้ว
นะครับ วันนี้
นะครับ
ดนตรีคอ
เป็นอีกหนึ่ง
ใน
เอา
เรื่อง
สัปดาห์ที่แล้ว
อะไร
นะครับที่อยู่ในเรื่องของชนิดของคำ
เราเรียน คำนาม
ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ไม่ยากใช่ไหม นะครับ ถ้าคือต้องบอกว่า วิธีที่ทำเนี่ยบางคนก็อาจจะทำได้ดีกว่าสวยกว่าตัดละเอียดยิบยิบใส่ซับใส่อะไรแต่ว่า คือเราทำอาทิตย์หนึ่งเราทำหลายคลิปก็เลย ไม่ได้มีเวลามานั่งตัดใส่อะไรขนาดนั้นนะครับแค่นี้ ก็พอแล้วนะ พอแล้วสำหรับ นะครับนี่ก็เป็นคลิปในการ อย่าเรียกว่ารีวิวเลยเรียกว่าอะไรแนะนำดีกว่าที่ถามกันมาเนี่ย ว่าอุปกรณ์ใช้อุปกรณ์อะไรอัดนะครับก็วันนี้มาบอกแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ นะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะบอกคุณครูทุกคนว่ามีอะไรอยู่กับตัว iPad คอมพิวเตอร์อะไร ช่วงนี้อาจจะต้องฝึกใช้กันก็ ลองเล่นกันดูลองเล่นกันดูสักหน่อยนะครับมันบางทีมันอุปกรณ์มันก็อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละแล้วก็ โอ๊ตก็ทำเท่าที่ได้นะมันก็เด็กพอได้